ปัจจุบันครับมีวัยรุ่นและผู้คนบางส่วนที่ตัดสินใจเลือกพรรคการเมืองที่มาบริหารประเทศจากนโยบายแปลกๆเกินจริง
เช่น ให้พระเขียนคิ้วทาปาก ให้พระมีเมียได้อะไรประมาณนั้น <laughs> นโยบายแปลกๆ
<laughs> ใช่ครับ นโยบายแปลกๆเกินจริงและให้
เปิดซ่องเสรี
หลงเชื่อ ฮะ
หรือไม่ก็อะไรนะต้มเหล้าขายได้ทุกบ้านอะไรประมาณนี้
ครับ
มีบ่อนเสรีอะไรประมาณนี้นโยบายแปลกๆ
และมองเป็นเรื่องสนุกโดยไม่ได้คิดว่าจะเกิดผลกระทบมาถึงตัวเองอะไรขนาดนั้น
มันต้องไปด่าไอ้คนที่เขียนรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งว่าผู้มีอายุเท่าไหร่ถึงจะเลือกตั้งได้
ใช่ไหมครับเพราะว่าทุกวัน
เพราะว่าอายุ15 16 17มันจะมีวุฒิภาวะอะไรมาคิดในการที่จะเลือกคนผิดคนถูก
อ่า
ฮะ
ครับ
ตัวมันเองยังไม่รู้เลยมันทำผิดทำถูกแล้วมันจะไปมองคนอื่นทำถูกทำผิดได้อย่างไร
เพราะโดนเขาเรียกว่า หล่อหลอมง่ายด้วย โดนไอ้อันนี้ง่ายเออ
ก็นี่ไงนักการเมืองมันเขียนเพื่อให้ประโยชน์ตัวมันเองไงเพราะอะไรที่มันหลอกได้เนี่ยมันก็จะเขียนให้คนนั้นมีอำนาจมีสิทธิ์
อืม ครับ
แต่ว่าพอรุ่นอายุ15 16เอาโทรศัพท์มือถือไปล่อมันก็เลือกแล้ว
เออจริงจริงฮะ
แค่ชื่อ ไม่ใช่เครื่องนะแค่ชื่อโทรศัพท์ถ้ามึงเลือกกูจะให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเอาขนมไปล่อมันก็เลือก
<laughs> อืม
พวกนี้ถามว่ามันมีความคิดอะไรที่มันก้าวไกลมองทะลุปลุโป่งมีประสบการณ์ในการดำรงชีวิตได้มากแค่ไหนถึงจะมาเลือกอนาคตของบ้านเมืองในเวลานี้
อืม
ที่จริงไม่ได้ตัดสิทธิ์ว่าไม่ให้เลือกแต่ มันมีคุณสมบัติพอที่จะมองเห็นคนถูกคนผิดไหม
ถึงแม้แต่ อายุมากก็ตามบางทีก็ไม่ได้มีวิจารณญาณในการมองเห็นนะฮะ
ใช่แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า
เออ
ไอ้วุฒิภาวะของคนเนี่ยมันผ่าน พ้นประสบการณ์ในการสั่งสมมองโลกมาอย่างยาวนานอย่างน้อยมันก็มีความตระหนักคิดสำนึกรู้เท่าทัน พฤติกรรมของผู้คนถูกไหม
ครับใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันไอ้เด็กเพิ่งจะเกิดไม่กี่ฤดูฝนเนี่ยแต่ให้โอกาสไปเลือกตั้ง
<laughs> อืม
คนมาบริหารบ้านเมืองบริหารประเทศเนี่ย ถามว่ามันมีวุฒิภาวะอะไรมากมายที่จะเลือกคนถ้ามึงไม่เลือกเฉพาะคนที่มึงชอบ
อืม อืม
ไอ้คนที่ชอบถ้ามันไม่ใช่แล้วมันมาทำร้ายบ้านเมืองมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ และเยาวชนเนี่ยที่อายุ15อะไรอย่างเงี้ยก็หลักล้านเสียงเหมือนกันนะฮะหลายล้านเสียงนะฮะ
ก็นั่นไง ก็ถึงได้บอกไงว่านักการเมืองมันเขียนกฎหมายมาก็เพื่อจะทำให้ตัวมันเองได้ประโยชน์
เออ ครับ
มันไม่ได้เขียนกฎหมายมาเพื่อให้บ้านเมืองนี้ได้ประโยชน์
อืม
ไม่ได้เลยเลยถามว่าอายุ10เท่าไหร่วะต่ำสุดอายุเท่าไหร่ไปเลือกตั้งอ่ะ18ใช่ไหม18หรือ16ฮะ 18เลย ถามว่า18นี่ยังเรียนไม่จบเลย
ครับ
18เรียนจบยัง
18ยังฮะก็คืออยู่ม .6
นั่นนี่ ยังอยู่ม.6 อยู่เลย
ม.6 กำลังจะขึ้นปีหนึ่งมหาลัย วัยกำลัง ละเริงหน่อยฮะ
ยังแยกผิดแยกถูกไม่ได้ยังแยกดีแยกชั่วไม่เป็นยังไม่เข้าใจอะไรคือเรื่องควรและไม่ควรแล้วก็เอามาเลือกชี้นำ บ้านเมืองเท่ากับว่าเรากำลังจะผลักภาระให้กับประเทศคนทั้งแผ่นดินต้องรับผิดชอบต่อพฤติกรรมและการกระทำของคนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
เราทำไมต้องมารับความซวยและก็ความเสี่ยงกับสิ่งที่นักการเมืองต้องการและเรียกร้องถามว่าออกกฎหมายข้อนี้มาประเทศได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
อืม
มีแต่พวกนักการเมืองได้
ครับ
นักการเมืองมันได้ประโยชน์ไงมันจะได้เข้าไปหลอกตามโรงเรียนไง
อ่า
ไปปลูกปั่นและไอ้พวกนี้ไม่เข้าโรงเรียนประถมนะ
จะ มัธยม
ใช่มันจะเข้าแต่โรงเรียนมัธยมเพราะมันหลอกไงแต่เข้าประถมถามว่าให้มันไปแสดงธรรมไปปาฐกไปอบรมอะไรต่ออะไร
ใช่
ในโรงเรียนพระประถมไม่เห็นพระประถมที่ไม่เจอหรอก
อืม
มันจะเจอแต่มัธยมปลายๆอย่างนั้นน่ะมัธยมต้นมันก็ไม่เข้า
ครับ ครับผม
สรุปรวมๆแล้วก็คือ นักการเมืองก็ทำประโยชน์เพื่อตัวเองแหละไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองเท่าไหร่หรอกจบ